ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นี้ก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ออกหมายครับ หมายก็เป็นหมาย ของหนึ่งครับผมคลองหนึ่งทะลุ ซอยศูนย์ครับผม ซอยศูนย์ไปทางนู้นครับ ก็ ซอยหนึ่งก็ไปทางนู้นครับผม อยู่ตรงคลองหนึ่งครับ ก็ นกก็ลงเยอะครับผม ขันเต็มเลยครับผม เมื่อตะกี้มาก็นี่ครับมันลงอยู่แถวลาน ที่เขาถมดินนะครับผม ตีปีกไล่กันครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูหมายครับผม นี่ครับผม หมายก็เป็นหมาย คลองหนึ่งครับ ติดกับถนนตัดคลองหนึ่งครับผม ไป นิคมซอยหนึ่งครับ ครับก็เป็นไม้ ที่เขาถมดินนะครับผม เป็นลานกว้างครับ นกก็ลงหากินเยอะครับผม ตีปีกไล่กันเมื่อกี้มาตอนแรกก็ตีปีกไล่กันครับผม อยู่เลาะๆข้างคลองตรงนู้นครับ นี่ครับผม นี่ก็ล่อนไม้ตัวนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตีปีก จะมาฝั่งนี้ครับ จะมาลงหากินดอกหญ้านะครับ วันนี้ก็เอาพะเนียด กิ่งไม้ครับผม นกก็เป็นนกต่อหยิบมันครับผม นะครับ ว่าจะไปใส่ตรงต้นนะครับผมตรงใกล้ๆพุ่มนะครับ นี่ครับนกป่าขันอยู่ตรงนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวไป หาที่ใส่กันครับผม ฝากติดตามช่องชลีบ้านทุ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนะครับผม ครับผมใส่ไว้ตรงนี้ครับ ต้นเล็กๆนี่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ไม่ลงมาหานกต่อครับ นกต่อเรียกดึงขนาดไหนก็ไม่ลงมาครับผม นี่ครับเกาะอยู่ตรงสายไฟตรงนี้ครับ ตีปีกค่อมไปค่อมมาก็ไม่ลงครับผม เรียกใส่กันครับ ไม่ยอมลงหานกต่อครับผม นกต่อขันโยนแป๊บเดียวครับผม บินเข้ามาเลยครับ มาจากฝั่งนี้ครับผมตีปีกมาเกาะอยู่นี่ครับข้างต้นยูคานี่ครับ นกต่อเรียก ครูเรียกครูก็ไม่ลงครับผม เรียกต่อใส่นกต่ออยู่ครับ ลงไปเนี่ยครับเข้าไปพุ่มตรงข้างทางเลยครับผม ไปขัน ใส่กับตัวเมียครับผมน่าจะมีรังครับผม ไปโดดมาหานกต่อเลยครับ ครับผมครับขึ้นมาจากตรงรถ ว่าจะยกขึ้นดูเนี่ยครับตรงสายไฟนะครับ ไม่รู้เขาจะมาสู้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับผม ใส่ตรงสายไฟครับ นกน่าจะมาใกล้แล้วครับผม ครับตรงเสาขาวครับ นกน่าจะมาใกล้ๆแล้วครับผมเดี๋ยวไปลุ้นครับผม นกตัวนี้วนอยู่ครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะเข้าไปสู้ใกล้ๆหรือเปล่า ครับผม ใส่ไว้อยู่นู่นครับ นกป่ามาขออยู่นี่ครับผมนี่ครับตรงสายไฟ ใส่ติดถนนด้วยครับรถวิ่งไปมาไปมาครับผม เมื่อกี้นกเข้าครับผม นกเข้าไปคันนี้ ไปเกาะอยู่ต้นยูคาครับ มีรถซาเล้งมาตื่นหน่อยครับผม นกต่อกำลังเรียกครับผม นี่ครับนกป่าอยู่ตรงนี้ครับนกตัวผู้ตัวเมียครับผม เมื่อกี้มาเรียก ใส่กันกับนก บินออกมานี่แล้วครับ ไม่สู้ครับตัวนี้ ตีปีกใกล้ตัวอื่นครับผม นกป่า นกต่อขันจนคอจะแตกก็ไม่เข้าไป ใกล้ๆครับ ไม่ยอมเข้าไปหาครับ นกต่อก็เรียกแล้วเรียกอีกครับผม ไปแล้ว ไม่ตีปีกล่อครับผม ไปมาไปมาก็ข้ามไปฝั่งนู้นครับผม ไม่ยอมมาใกล้ๆครับ นกต่อก็ขันจนเมื่อยแล้วครับผม อาจจะไม่สู้แล้วครับผม ขันลงกุกเฉยครับอยู่นู่นครับฝั่งนู้นครับ ใส่จุดแรกก็ ทำท่าเหมือนจะลงครับผม เรียกกันไปเรียกกันมาก็ ไม่เข้าสู้เลยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม เก็บแล้วครับ โอ้ เหนียวครับ มาใกล้ก็ไม่ลงหาครับใส่จุดแรกนี่ครับอยู่ตรง พุ่มเล็กๆนี่ครับผม อยู่ใกล้ๆต้นใหญ่นี่ครับ มาเกาะตรงสายไฟครับผมไม่พุ่งลงหาครับ นกต่อเรียกดึงเท่าไหร่ก็ไม่ลงครับผม มาใส่ตรงสายไฟก็ ไม่เข้าหาครับผมตีปีกใกล้ตัวอื่นครับผม รอให้แต่นกต่อขัน เรียกจนเมื่อยครับผม ครับผมเก็บแล้วครับ มีแต้มเหมือนเดิมครับผม นกพะเนียดกิ่งครับ จิบมันก็ทำจนเมื่อยครับผม ร้อนด้วยครับผม เดี๋ยวผมก็ เก็บแล้วครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกทำคลิปนะครับ ก็ อากาศไม่ค่อยดีครับ ก็ ไม่สบายด้วยครับผม ก็หลายวันครับผม เป็นไข้2-3 วันครับ ก็วันนี้ก็ดีขึ้นหน่อยก็เลยออกมาทำคลิปให้ FC และผู้ติดตามได้รับชมครับผม ก็ไม่ได้แต้มเหมือนเดิมครับ หมายก็เป็นหมาย ติดกับซอยศูนย์นะครับผม ทางทะลุไปซอยบ้านครับ ออกไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยสบายก็เลยใส่ เลาะๆแถวบ้านครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ